ผมเดินข้ามไปปุ๊บ ได้ยินเสียงระเบิดตึ้งขึ้นมานายผมหันไปดู คนที่ตามหลังผมอะ เรียบร้อยแล้วครับขาขาดนี่นี่ แขนขาดนี่ปืนนี่นี่ยิง ผมโดนตรงนี้ครับเนี่ยโดนตรงนี้ โดนแต่ผมความรู้สึกผม เราไม่เจ็บนะนาย เราไม่เจ็บอะไรเลย ผมก็บอกว่าข้าศึกทางขวาข้าศึกทางขวาข้างบนเขาก็ยิงคุ้มไหมนะ ยิงคุ้มไม่เสร็จเขาบอกอย่าขยับอยู่กับที่นะผมเป็นคนโชคดีที่ว่าสงสัยว่าเราเจ็บแค่นี้ชีวิตเราถึงได้มาทุกวันนี้ ผมก็คว่ำไปข้างหน้า ฐานช่างชื่อไอ้แดงพรรคพวกกันรู้จักตอนนี้เกษียณแล้วแหละชื่อเล่นเราชื่อแดงนะเขาก็ลงมาปุ๊บผมบอกมึงอยู่เฉยๆมึงอย่าขยับ เขาก็ฟ้าไปหาก็ได้อีกลูกหนึ่ง
ตอนนั้นแขนเป็นยังไงบ้างครับ
แขนผมมันไม่มีความรู้สึกเพราะ เพื่อนผมชื่อรัศมีเขาฉีดยาให้บอกมึงอย่าหลับนะฉีดมอร์ฟีนให้ผมจนไม่รู้เรื่อง ข้างนี้ผมบอกนายได้เลยว่าไม่มีความรู้สึกแม้แต่นิดเดียวครับ
อืม
ไม่มีความรู้สึกเลยมันห้อยไปอย่างเดียวมันห้อยนะครับมันห้อยมัน
สะเก็ด
เนี่ยโดนนี่เนี่ยตรงเนี้ยครับ
ครับ
เนี่ยโดนนี้ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลย เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีอะไรเนี่ยตรงนี้เราใส่เหล็กไว้ครับ
อ๋อ
และขอโทษเนี่ยเหล็กเนี่ยเขาใส่เหล็กมาตรงนี้เนี่ยรอยเนี่ยรอยเหล็ก
ครับ
ใส่เหล็กไว้เพื่อดามแล้วก็น็อตอยู่ตรงนี้ร้อยไว้